พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การดำเนินชีวิตคริสเตียน สัปดาห์ที่ 4 การอาศัยอยู่ในพระคริสต์ในฐานะต้นองุ่นแท้ วันอังคาร เลขโรมัน 3 เราอาศัยอยู่ในพระคริสต์เพื่อให้พระองค์ทรงอาศัยอยู่ในเรา โดยการใส่ใจต่อคำสอนทางภายในของการชโลมที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง อาราบิก 1 เราอาศัยอยู่ในการสามัคคีธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ร่วมกับพระคริสต์โดยการมีประสบการณ์ต่อการชำระด้วยพระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า และการปรับใช้พระวิญญาณแห่งการชโลมกับสิ่งที่เราเป็นทางภายใน อาราบิก 2 พระคริสต์ผู้เป็นศีรษะคือผู้ถูกชโลมและผู้ทำการชโลม ส่วนเราคืออวัยวะของพระองค์ซึ่งรับสุขพระองค์เป็นการชโลมทางภายใน เพื่อทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเป็นจริง อาราบิก 3 ในฐานะการเคลื่อนไหวและการทำงานของพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน ซึ่งอยู่ภายในเรา การชโลมนี้ได้นำพระเจ้ามาชโลมเข้าสู่เรา เพื่อเราจะถูกซาบซ่านไปด้วยพระเจ้า ถือครองพระเจ้า และเข้าใจความคิดของพระเจ้า การชโลมนี้ได้นำเอาความคิดของพระคริสต์ผู้เป็นศีรษะของพระกายมาสื่อสารให้กับอวัยวะของพระองค์ โดยความรู้สึกทางภายใน ซึ่งก็คือความสำนึกทางภายในแห่งชีวิต สัปดาห์ที่ 4 วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 1 โยฮันบทที่ 2 ข้อ 27 การชโลมซึ่งท่านได้รับจากพระองค์นั้นก็อาศัยอยู่ในท่าน จึงไม่จำเป็นต้องมีผู้ใดสอนท่าน แต่การชโลมของพระองค์ได้สอนท่านให้รู้ทุกสิ่ง และเป็นความจริง ไม่ได้เป็นคำมุสา และการชโลมนั้นสอนท่านแล้วอย่างไร จงอาศัยอยู่ในพระองค์อย่างนั้น 2 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 21 แต่พระองค์ผู้ทรงนำเรากับท่านไปเชื่อมต่อกับพระคริสต์ไว้อย่างมั่นคง และได้ทรงชโลมเราไว้นั้นก็คือพระเจ้า พระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่งซึ่งมาจากองค์บริสุทธิ์นั้น ได้เสด็จเข้าสู่เราในขณะที่เราบังเกิดใหม่ และอาศัยอยู่ในเราไปตราบชั่วนิรันดร์ ลูกเล็กๆได้รู้จักพระบิดา และรู้จักหลักความจริงก็โดยพระองค์ ในขณะที่เราอาศัยอยู่ในพระคริสต์เราก็รับสุขการชโลมอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็คือพระวิญญาณนั้นผู้เป็นตัวตนอันอัศจรรย์ที่ทรงเคลื่อนไหวและกระทำการอยู่ในเรา ในขณะที่การชโลมนี้อาศัยอยู่ในเราและสอนเรา เราก็ได้อาศัยอยู่ในพระองค์ การชโลมก็คือการเคลื่อนไหวและกระทำการของพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน ผู้อาศัยอยู่ภายใน เพื่อจะนำส่วนประกอบทั้งหมดของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน และการเคลื่อนไหวของพระองค์ มาปรับใช้เข้าสู่ตัวตนทางภายในของเรา เพื่อเราจะถูกผสมกลมกลืนกับพระองค์อย่างครบบริบูรณ์ มาเป็นการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระองค์ ยิ่งไปกว่านั้น การชโลมซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวและกระทำการของพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกันอยู่ภายในเรานั้น ได้นำพระเจ้ามาชโลมเข้าสู่เรา เพื่อเราจะถูกซาบซ่านด้วยพระเจ้า ถือครองพระเจ้าและเข้าใจความคิดของพระเจ้า เลือกอ่านข่าวสาร คำว่าพระคริสต์ในภาษากรีกคือคริสโตส ซึ่งแปลว่าผู้ถูกชโลม และคำว่าชโลมในภาษากรีกคือคริสมา ทั้งสองคำนี้มาจากรากศัพท์คำเดียวกัน พระคริสต์ในฐานะผู้ถูกชโลมได้กลายมาเป็นการชโลมนั้น เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นผู้ถูกชโลม พระองค์จึงมีน้ำมันหอมที่จะมาชโลมเราอย่างเหลือล้น ในที่สุดผู้ถูกชโลมก็จะกลายเป็นผู้ทำการชโลม ในความเป็นจริงกระทั่งตัวของพระองค์เองก็ได้กลายเป็นการชโลมนั้น พระคริสต์ได้ถูกชโลมด้วยน้ำมันหอมอันศักดิ์สิทธิ์ และบัดนี้น้ำมันหอมที่อยู่บนตัวของพระองค์นั้นก็ได้ไหลมาสู่เรา นี่คือรูปภาพที่อยู่ในบทเพลงสรรเสริญบทที่ 133 ซึ่งกล่าวว่าน้ำมันชโลมไหลจากศีรษะของอาโรนลงมาที่เคราของเขา และกระทั่งชายเสื้อปุโรหิตของเขา พระคริสต์ได้รับน้ำมันหอมนี้ และในที่สุดพระองค์ผู้ถูกชโลมก็จะกลายเป็นผู้ทำการชโลม แท้จริงแล้วการชโลมที่อาศัยอยู่ในเรา ก็คือผู้ถูกชโลมซึ่งได้กลายเป็นผู้ทำการชโลม และก็ทรงเป็นการชโลมด้วย จุดมุ่งหมายของพระเจ้าคือการนำตัวของพระองค์มากระทำเข้าสู่เรา เพื่อเป็นชีวิตและทุกสิ่งของเรา เพื่อจะทำให้เรากลายเป็นคู่ครองของพระองค์เพื่อการสำแดงพระองค์เอง ในการที่จะทำให้เรื่องนี้สำเร็จสมบูรณ์ได้นั้น พระเจ้าที่อยู่ในพระคริสต์ก็จำเป็นต้องผ่านขั้นตอนแห่งการกลายเป็นเนื้อหนัง การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตรึงตายและการเป็นขึ้น ทันทีที่เราเชื่อในพระองค์ พระองค์ก็เสด็จเข้าสู่วิญญาณของเรา ในฐานะที่ทรงเป็นพระวิญญาณนั้น บัดนี้พระองค์ทรงอยู่ในวิญญาณของเรา เพื่อจะชโลมเราด้วยองค์ประกอบของพระเจ้าตรีกภาพ เรายิ่งถูกชโลมด้วยพระเจ้าตรีกภาพ องค์ประกอบของพระเจ้าตรีกภาพก็ยิ่งถูกถ่ายเทเข้าสู่ตัวเรา เนื้อเยื่อของตัวเราก็จะถูกซาบซ่านด้วยทุกสิ่งที่พระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนทรงเป็น ผ่านการชโลมนี้ การสอนของการชโลมนี้ไม่ใช่การสอนทางภายนอกด้วยคำพูด แต่เป็นการสอนทางภายในด้วยการชโลมผ่านความรู้สึกฝ่ายวิญญาณทางภายในของเรา การสอนโดยการชโลมนี้ได้นำองค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ของตรีกภาพ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของพระวิญญาณแห่งการชโลมที่ผสมผสานรวมกันนี้มาเพิ่มพูนเข้าสู่ตัวเรา ด้วยวิธีการเช่นนี้ พระเจ้าตรีกภาพจึงได้ถ่ายเท ซึมซาบและเพิ่มพูนเข้าสู่ทั่วทุกส่วนภายในตัวเรา เพื่อมนุษย์ภายในของเราจะได้เติบโตในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยองค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ การชโลมนี้กำลังเคลื่อนไหวและกระทำการอยู่ภายในเราตลอดเวลา จุดประสงค์ของการเคลื่อนไหวนี้ คือการนำเอาองค์ประกอบของพระเจ้ามาเพิ่มพูนเข้าสู่เรา เราเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า และการนำพาของพระเจ้า ไม่ใช่ด้วยถ้อยคำอันชัดแจ้งที่เป็นตัวอักษร แต่ผ่านการชโลมทางภายใน วันนี้การเคลื่อนไหวและการชโลมทางภายในของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เรามีองค์ประกอบของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เมื่อองค์ประกอบของพระเจ้าเพิ่มขึ้น เราก็เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์มากขึ้น และเราก็มีความชัดเจนเกี่ยวกับการนำพาของพระเจ้ามากขึ้น